โล120นะครับ4โลครึ่งก็540 บาทครับ
โอ้ยทำไมมันแพงจังอ่ะพ่อค้า
นี่ฉันเหมาหมดเลยได้ไหม ฮะ 2,640
น้องดาววีคิดสมาย
กระท้อนไหมครับกระท้อนหวานๆไหมครับ กระท้อนไหมครับ
พี่คะกระท้อนโลละเท่าไหร่คะ
โลละ55 บาทครับหวานๆเลยนะครับ
ทำไมแพงจังล่ะคะ ที่อื่นโลละ45เองนะคะ
ก็ไปซื้อที่อื่นสิ จากเนี่ยไปตลาดอ่ะมันไกลนะแค่ค่ารถก็90 กว่าบาทละมั้ง สรุปเอาไงจะซื้อหรือไม่ซื้อ ถ้าไม่ซื้อก็ออกไป
เอาก็ได้ค่ะ งั้นหนูเอาโลนึง
โลหนึ่งพอดีครับ
โห กระท้อนน่ากินจังเลยนะคะเนี่ย น่าเอาไปทำกระท้อนลอยแก้วขาย ขายไงคะพ่อค้า
โลละ55 บาทครับเงินทอนครับ
หืม นี่คุณจะขายเอากำไรไปซื้อบ้านหรือไง
โหคุณครับแค่ค่าน้ำมันไปซื้อก็50 บาทแล้วนี่คุณไม่ต้องไปซื้อถึงตลาดผมก็เอามาขายให้ถึงที่เลย ขอค่าน้ำมันรถผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ
อ่ะไม่ต้องมาดราม่าหรอก งั้นฉันเอา5 โลแล้วกัน
ขอบคุณครับ
แต่ว่าฉันซื้อเยอะอะโลละ40ได้ไหม
ไม่ได้ครับถ้ารถขนาดนี้ผมก็เจ๊งอะสิครับ
ขายไม่หมดมันเน่า เธอก็เจ๊งอยู่ดี หรือว่าเธอแอบแช่น้ำยามา
นี่คุณผมไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับผมก็มีจรรยาบรรณของพ่อค้าเหมือนกันนะครับ
ถ้างั้นก็ลดหน่อยสิ อ่ะ45แล้วกัน
45ก็ได้ครับ
ก็แค่นั้นแหละ
พี่คะ ทำไมเข็มตาชั่งมันขึ้นลงแปลกๆล่ะคะ
นี่มันก็ต้องขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อยู่แล้วปะ หรือเธออิจฉาที่ฉันไม่ลดให้ไปไกลเลยไป นี่ครับ5 โล
ว่าไงตัวเองเขาทำงานอยู่ ฮะอยากกินทุเรียนเหรอ โอเคโอเคได้ได้เมื่อกี้เขาเห็นพ่อค้าขายทุเรียนอยู่เดี๋ยวซื้อไปให้ จ้าจ้า
ลูกนี้กำลังกินเลยนะครับ
อ๋องั้นผมเอาลูกนี้เลยก็ได้ครับ
ได้ครับ ลูกนี้5โลนะครับ
โอ้
โล120นะครับ4โลครึ่งก็540 บาทครับ
โหทำไมมันแพงจังอ่ะพ่อค้า ผมตังค์ไม่พอหรอกงั้นผมไม่เอาแล้ว
ถ้าไม่มีเงินคราวหลังก็ไม่ต้องมาซื้อนะเสียเวลา อารมณ์เสียแต่เช้าเลยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
พ่อค้า วันนี้ขายทุเรียนเหรอ
ครับ
โห โลละ120เองเหรอ
ผมเห็นว่าคนที่อยากกินทุเรียนต้นทุนน้อยมีเยอะผมเลยอยากจะช่วยเหลือแบ่งปันกันนะครับ
หืม ดีแล้วแหละ สังคมเราทุกวันนี้มีแต่คนชอบเอาเปรียบ เราต้องช่วยสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน
ครับเนี่ยผมก็ได้มาแค่นี้เอง
นี่ฉันเหมาหมดเลยได้ไหม
ได้เลยครับยินดีเลยผมจะรีบกลับบ้านด้วย
ไม่ต้องปอกเปลือกนะฉันจะไปฝากเพื่อนด้วย
ครับ อันนี้5โลนะครับ
จ้ะ
อันนี้4โลครึ่งนะครับ
โอเคจ้ะ
อันนี้5โลนะครับ
จ้ะ
อันนี้4โลครึ่งนะครับ
โอเคจ้ะ
อันนี้3โลนะครับ
จ้า
ทั้งหมด 2,640 บาทนะครับเดี๋ยวผมใส่กล่องให้เลยนะครับ
ฮะ 2,640 ทำไมมันแพงแบบนี้อ่ะ
อ๋อมันเป็นทุเรียนพันเนื้อครับเนื้อมันก็จะหนักๆหน่อยครับ นี่คุณคิดจะโกงผมอีกแล้วเหรอครับผมไม่ยอมคุณเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ
เปล่า เอาตามนั้นก็ได้
ผมว่าคุณจ่ายเงินผมมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวคุณเล่นแง่กับผมอีก
ก็ได้ ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ
อย่าด่าเขานะคะ
2,640 ครับ
พ่อคะเขาขี้โกง
นี่หนูพูดอะไรของหนู นี่คิดจะใส่ร้ายฉันเหรอ
เขาผูกเชือกไว้ที่ตาชั่งค่ะ นี่ค่ะหลักฐาน
อารมณ์เสียแต่เช้าเลยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้
พ่อค้า วันนี้ขายทุเรียนเหรอ
หนู ถ่ายอะไรอ่ะ
ก็พ่อค้าคนนั้นเขาน่ะสิคะ แอบโกงตาชั่ง เขาแอบผูกเชือกแล้วก็ดึง
อุ้ยจริงด้วย ถึงว่าสิทำไมลูกเดียวมันหนักจัง
ลูกนี้ก็5 โลนะครับ เปล่าๆนะครับผมไม่ได้ทำนะครับผมไม่ได้โกงนะครับ
เฮ้ยคิดจะหนีเหรอ
ผมไม่ได้โกง
จับเลยค่ะจับเลย
มานี่เลยมานี่
ผมไม่ได้โกง
จับเลยค่ะ
มานี่
ฉันจะแจ้งตำรวจเป็นพ่อค้าหากินดีๆไม่ชอบชอบไปนอนในคุกใช่ไหม
ผมขอโทษครับอย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับผมขอโทษครับอย่าแจ้งตำรวจเลยนะครับ
ไม่ต้องคิดจะหนีเลย
นิ่งๆสิ
ผมสำนึกผิดแล้วครับผมจะไม่ทำอย่างนี้อีกแล้วครับผมขอโทษครับ
นิ่งๆ
ปล่อยผมเถอะครับ
เฮ้ย
หืมไปสำนึกผิดในคุกเถอะ
อุ้ยออมพ่อเก็บกระเป๋าได้เนี่ย ยังใหม่อยู่เลยนะ
อ๋อแต่ตัวล็อกมันพังเขาถึงได้ทิ้งไม่เป็นไรพ่อออมใช้ได้อยู่แล้ว
ดูสิซื้อกระเป๋าให้ลูกสาวด้วย
สงสัยจะนำเข้า
จากต่างประเทศเหรอ
เปล่าจากถังขยะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ตอนเที่ยงให้พ่อมารับไปกินข้าวไหม
ไม่เป็นไรค่ะพ่อเดี๋ยวหนูซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่กินตรงนี้แหละ
ได้ไม่งั้นตอนเย็นพ่อมารับนะ
ค่ะพ่อแล้วเจอกันนะรักพ่อนะคะสวัสดีค่ะ
พ่อก็รักลูก
ไม่มีอะแม่ ผมเพิ่งให้แม่ไปนะสิ้นเดือน1,000แม่ก็ไปขอพี่โบ๊ทสิจะมาอะไรกับผมนักหนาเล่า โอ้แม่จะอะไรนักหนาเนี่ยแม่ป่วยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะนั่นมันก็เรื่องของแม่ แม่รู้ไหมว่าสิ้นเดือนเนี้ยผมต้องใช้เงินเยอะจะทำไมอะเหรอผมจะเอาไปออกโทรศัพท์ใหม่อะสิแม่โทรศัพท์ผมมันเก่าแล้วนะแม่ ถ้าแม่จะเอาแม่ก็ไปขอพี่โบ๊ทก่อน
ออม เมื่อกี้มีราชรถมาส่งด้วยเหรอ
อืมพ่อฉันเองอ่ะ
เออ ถามหน่อยสิ พ่อเธอไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพบ้างเหรอ
หืมจะเปลี่ยนทำไมอ่ะ
นั่นน่ะสิจะเปลี่ยนทำไมเล่า
ขอบใจนะต้า
ว่าแต่เธอไม่น่าจะชื่อออมสินเลยนะเนี่ย
อ้าว แล้วจะชื่ออะไรล่ะกีตาร์
ฉันว่า น่าจะชื่อ ขยะรีไซเคิล
ขำๆนะออมอย่าโกรธนะ
นี่เฟิร์นได้ข่าวว่าเธอเป็นเพื่อนกับออมตอนสมัยเรียนด้วยเหรอ
อืมใช่ออมเขาเป็นหัวหน้าห้องด้วยนะ
แล้วตอนนั้นออมเขานั่งรถเก็บขยะแบบนี้ป่ะ
ก็ใช่นะสิเหม็นไปทั้งห้องเลยนะ
นี่เฟิร์น เธอมานิสัยขี้ดูถูกตั้งแต่เด็กไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
เฮ้ยเขาว่าเธออะเฟิร์น
หืมถ้าฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าที่นี่นะฉันจะไม่ให้พ่อเธอมาส่ง
เอ้า ทำไมอ่ะ มันเกี่ยวอะไรกับพ่อฉัน
พอลูกค้าเห็นมันไม่เจริญหูเจริญตานะสิ
เฟิร์นบอสโทรมา
ค่ะบอส เรียกประชุมเหรอคะ ค่ะได้ค่ะ ค่ะ บอสคะ บอสเรียกพวกเรามามีอะไรเหรอคะ
อ๋อใช่ นี่ไอเดียใครเหรอจัดวางได้สวยดีนะ
ผมเองครับบอส แต่เฟิร์นเป็นคนวางแบบให้
อืมขอชมเลยนะไอเดียดีจริง
ค่ะบอส
เอ๊ะ บอสได้กลิ่นอะไรไหมคะเหม็นตุ่ๆอะค่ะ
ๆอืมก็ไม่ได้กลิ่นนะ
บอสลองดมดูดีๆสิคะ
เหม็นกลิ่นขยะรีไซเคิลไงครับบอส
เอาละเอาละไปกันได้แล้ว ยกเว้นคุณออมอยู่นี่ก่อน
ค่ะบอสบอสจะติดต่อซื้อขยะเหรอคะ เบอร์ไม่คุ้นเลย ฮัลโหลโทรมาจากไหนคะไฟแนนซ์ รู้เบอร์ฉันได้ยังไงคะฮะ ค้างค่างวดรถ โอเคค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงตามให้นะคะ พอดีฉันไม่ได้เป็นคนจ่ายค่างวดรถ ฮัลโหลพ่อ ทำไมพ่อไม่จ่ายค่างวดรถไฟแนนซ์เขาโทรมาตามหนูแล้วเนี่ย ฮะ พ่อจะโดนยึดบ้าน นั่นมันก็เรื่องของพ่อแต่อย่าให้ใครมายึดรถหนูแค่นี้นะพ่อ โอ๊ยลุง เปลี่ยนเครื่องใหม่ได้แล้วถนนเขาให้รถวิ่งนะไม่ได้ให้เรือวิ่ง
โอ้ยเฟิร์น เธอไม่รู้อะไรที่เธอเห็นน่ะ เรือหางยาวนะน่ะ
อุ้ยออมพ่อเก็บกระเป๋าได้เนี่ย ยังใหม่อยู่เลยนะ
พ่อ สวยจังเลย อ๋อแต่ตัวล็อกมันพังเขาถึงได้ทิ้งไม่เป็นไรพ่อออมใช้ได้อยู่แล้ว
โอ้ยอิจฉาจังเลยอ่ะมีพ่อคอยเอาใจแบบนี้ดูสิซื้อกระเป๋าให้ลูกสาวด้วย
สงสัยจะนำเข้า
จากต่างประเทศเหรอ
เปล่าจากถังขยะ
<laughs>
ออมพ่อขอโทษนะที่ทำให้ลูกอายเพื่อน
ไม่ค่ะพ่อ ไม่มีอะไรน่าอาย คนที่น่าอายต้องเป็นลูกที่อกตัญญูเนรคุณพ่อแม่มากกว่า
ออมเธอพูดแรงไปนะ คอยดูแล้วกันให้ฉันได้เป็นหัวหน้าเธอโดนแน่ๆ
ฉันไม่กลัวหรอกนะ ลูกกตัญญูอย่างฉันไม่เคยอายที่พ่อแม่ทำอาชีพแบบนี้แถมฉันยังภูมิใจที่พ่อแม่ของฉันทำอาชีพสุจริต และส่งเสียเลี้ยงดูฉันมาจนฉันโตมาถึงทุกวันนี้ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งนะฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้างานมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อะไรนะออม ค่ะบอสบอสจะติดต่อซื้อขยะเหรอคะ
บอสมีอะไรเหรอคะ
พอดีองค์กรเราต้องการหัวหน้างาน คุณว่าใครเหมาะจะเป็นหัวหน้างาน
ถ้าความคิดออมน่าจะเป็นเฟิร์นมั้งคะ
อืม ความคิดคุณไม่ตรงกับผมนะ ผมว่าคุณน่ะเหมาะ
บอส
พรุ่งนี้ผมจะประกาศอย่างเป็นทางการนะ
ขอบคุณค่ะบอส และฉันขอออกกฎ เรื่องความกตัญญูต่อพ่อแม่ ถ้าใคร อกตัญญูต่อพ่อแม่ฉันจะไล่ออกให้หมด
เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับการทำงานล่ะออม
เกี่ยวสิเพราะฉันเชื่อว่าถ้าลูกคนไหนกตัญญูต่อพ่อแม่จะส่งผลให้เขาและองค์กรเจริญรุ่งเรืองและในทางกลับกันหากลูกคนไหนอกตัญญูและเนรคุณต่อพ่อแม่มันจะส่งผลให้คนคนนั้นรวมถึงองค์กรที่เขาทำงานอยู่ตกต่ำหาความเจริญไม่ได้ในชีวิต
โอ้แม่จะอะไรนักหนาเนี่ยแม่ป่วยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะนั่นมันก็เรื่องของแม่ แม่รู้ไหมว่าสิ้นเดือนเนี้ยผมต้องใช้เงินเยอะ
ไฟแนนซ์เขาโทรมาตามหนูแล้วเนี่ย ฮะพ่อจะโดนยึดบ้าน นั่นมันคือเรื่องของพ่อแต่อย่าให้ใครมายึดรถหนู
พวกเธอทั้งสองคนโทรไปขอโทษพ่อแม่เดี๋ยวนี้
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอออม
ไม่งั้นพรุ่งนี้มาเซ็นใบลาออก
ก็ได้
ก็ได้
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหลปอเจ้า
ขอโทษนะ
ปอเจ้าน้องขอโทษเจ้า
แม่จะใช้เงินกี่บาทล่ะ
พ่อกลับบ้านกัน
เดี๋ยวโอนไปให้เลย
เรื่องไฟแนนซ์เดี๋ยวน้องหาตังค์มาคืนเอง
แล้วแม่เป็นไรมากไหมล่ะเนี่ย
ขอโทษสิ
ขอโทษเจ้าจะ
โทษนะแม่
ที่ฉันยังมีใคร
ไม่ง่ายใจที่แล้วเจ้า
ไม่ว่าโลกมันเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่าง
ไปเลยพ่อกลับบ้านกัน
จำไว้นะครับ ลูกที่อกตัญญูเนรคุณต่อพ่อแม่ ชีวิตในอนาคตข้างหน้าจะตกต่ำหน้าที่การงานที่ทำก็จะไม่ก้าวหน้าทำงานอะไรก็จะไม่เจริญรุ่งเรือง เพราะความไม่รู้คุณท่าน ทั้งชีวิตจะเจอแต่สิ่งไม่ดี ไม่ช้าก็เร็วนะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน